เริ่มต้นออกจากบ้านประมาณตี 5ขับรถมาถึงพิษณุโลกประมาณ7 โมงเช้าครับ เจอหมอกตลอดทาง ตั้งแต่ยังไม่ ขับมาจนถึง อำเภอวังทองครับ แวะปั๊ม ขอดื่มกาแฟสักหน่อย เดินทางกันต่อครับ มุ่งหน้าไปที่ ภูทับเบิก ท้องฟ้าสวยมาก ยามเช้า ที่เพชรบูรณ์ ตอนนี้ถึงยอดภูทับเบิกแล้วครับ หมอกฟุ้งวันนี้ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ พาสาวๆมาเที่ยวภูทับเบิก
ไอ้วิวสวยมาก
ตั้งแต่
วิวสวยมากเลยค่ะ
มากับตุ๊กกะครีม
ครีมขายาวมากเลยอ่ะ เป็นพี่ดีมแล้วอ่ะ
โอ้ตุ๊กครีมขายาวมาก
เฮ้ยอยากเป็นเด็กญี่ปุ่นเลยอ่ะ อยากได้ขาน้องครีมอ่ะ น้องแต่พี่อยากมีรองเท้าแบบพี่ครีมอ่ะ แต่เป็นสีสีอ่ะเอาปะ
สีสี สีอะไร
น้องแต่ใส่ไหมสีขาว
พาเจ๊อ้อยมาเที่ยว
พี่อยากใส่หมวกอะแต่อุ้ยน้องแต่เท้าใหญ่กว่าเยอะอะ ใช่ไหม แล้วพี่สั่งเท้าอะไร
แต่รายงานเมล
ด้านบนเป็นจุดสูงสุด ของยอดภูครับ เป็นจุดที่มาต้องถ่ายรูปข้างบน บรรยากาศดีครับ 20 องศาไม่หนาวมาก วันนี้หมอกไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ เรามาถึงสายครับของวันอาทิตย์ คนเริ่มกลับกันบ้างแล้วครับ นานมากแล้วครับ ที่ไม่ได้พาพ่อกับแม่มาเที่ยวพร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้ แม่ดูมีความสุข คนน้อยแบบนี้ก็ดีไปอีกแบบครับ ไม่ต้องวุ่นวาย สบายใจ ตอนนี้อยู่บนยอดภูทับเบิกครับ อากาศประมาณ 20 องศา แม่บ่นหิวข้าว เลยต้องพาแกไปกินก่อนครับ สายมากแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเช้ากันเลย เดี๋ยวลงไปกินข้าว ตรงที่จอดรถครับ มีร้านข้าวอยู่ เมนูเช้ากับไข่กระทะครับ หลังจากที่ลงจากภูทับเบิก เราก็นัดกับลุงท่านหนึ่งเป็นเพื่อนของแม่ครับ ก็ชื่อลุงกิต ไม่ได้เจอแกมาหลายปีแล้วครับ ไปหาแกที่ในตัวอำเภอหล่มสัก แกว่ามีร้านอาหารร้านเด็ด ที่เป็นขนมจีนครับ อยู่ในตัวอำเภอ จะไปลองกันว่าอร่อยแค่ไหนครับ คนเจ้าถิ่นลุงกิจพามากินขนมจีนป้าคุณครับ อำเภอหล่มสักของเด็ดอำเภอหล่มสัก เส้นสด
อันนี้มันคืออะไร
อันนี้คือน้ำปลาร้า ทำเส้นสด น้ำเปิดน้ำยาป่าดิ
อืม
น้ำยาปลาร้าครับที่ผมกินอร่อย
อันนี้ด้วยค่ะ
อันนี้ยากะทิเหรอ
ใช่
ขอบคุณครับ แบบบุฟเฟ่ อันนี้น้ำยาอะไรแม่
น้ำยาปลาทู
ยาปลาทู
ใช่ เยิ้ม
เส้นซำสด เราสามารถตักเองได้ บุฟเฟ่ครับไม่อั้น จุด check mark ที่3ก็ที่2เราไปกิน ขนมจีนเป็นจุด check mark ของ จังหวัด เพชรบูรณ์ รออะไรกันจ๊ะ ทำไมอ่ะ ปกติเขาจะมีกระโปรงให้คนที่ใส่กางเกงขาสั้นใส่แต่วันนั้นที่มาวันนี้มันหมด แม่กับน้องก็เลยไม่ได้เข้าเลยครับ ก็เลยพาพ่อเข้ามาถ่ายรูป วัดผาซ่อนแก้ว ใครที่มาเขาค้อ ก็ต้องได้มาวัดนี้ครับ เป็นวัดที่สวยงามมาก คนมากราบไหว้กันเยอะครับ ก่อนขึ้นกังหันลมครับจะมีร้าน คาเฟ่เปิดใหม่ เป็นทุ่งดอกไฮเดรนเยียครับ เลยทางขึ้น กังหันลมมา500 เมตร อยู่ซ้ายมือครับสวย เปิดใหม่ ที่ถ่ายรูปหลากหลายครับ เราก็มาถึงที่สุดท้ายครับ กังหันลม พาพ่อมาเที่ยว เอาจริงๆแล้วใหญ่นะ ใหญ่มาก
เขามีรถอันนี้เพิ่มมาไงของชุมชนเขาก็เลยต้องเก็บ
ไม่น่าเชื่อว่า ใบมันจะ หมุนได้มันใหญ่มาก
พาไปไหนบ้าง
ไม่รู้ทำจากอะไร ร้านค้าก็เปิด ทุกร้านอยู่ครับ แต่คนไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เพราะว่าน่าจะเป็นวันอาทิตย์ ตอนบ่ายแล้ว
มหึมา ฮักมาก
ก็สบายใจไปอีกแบบนะครับ ยืนดู ใบพัดมันหมุนไปเรื่อยๆ
ก็ชิมได้ค่ะนิดเดียวไม่เป็นไรค่ะไม่เมา
เดี๋ยวง่วงประเด็นนะไม่ได้กลัวเมา กลัวง่วง
ก่อนเดินทางกลับบ้าน
ยังชิลยังชิล
หลังจากเที่ยวกันมาทั้งวัน ถึงเวลาได้กลับบ้านแล้วครับ สนุกมากทริปครอบครัว ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ